สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Hyundai นะคะ H1 2.2 SEL.STARIA นะคะ เป็นปี 2021 จดใช้งานปี 2022 ลูกค้า ตัวนี้คือใหม่มากๆนะคะ และที่สำคัญรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อเช้าเลยนะคะ ตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่ 1,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาป้ายแดง 1 ล้านค่ะ 999,000 บาทค่ะ เรียกได้ว่าประหยัดนะคะ ถูกลงเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เนาะมาพร้อมกับตัวรถสีเทาแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าตัวด้านหน้าของเขานี่คือเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยเนาะ ตัวนี้ลูกค้ามีกล้องให้ 360 องศานะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะ high beam เนาะอยู่นี่นะคะ เป็นแบบใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเป็น LED 4 ดวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 4 ตัวด้วยกันค่ะ ตัวรถด้านหน้าคือดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวยางเลยลูกค้าตัวนี้ ยางนะคะ เป็นยางปี 2021 ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวแม็กขอบ 18 ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันค่ะ ตัวหน้ายางคือ 235 นะคะ หนามากๆนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวมีให้นะคะ ที่ตัวกระจกรถแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีกล้องมาให้เนาะอย่างที่เราได้บอกไปว่ากล้องมีให้รอบคัน 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็ตรงกระจกมีเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแบบนี้นะ เวลามีรถเข้าใกล้แบบนี้คือจะแจ้งเตือนให้นะคะ ในส่วนของประตูของเขาค่ะ จะเป็นตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยประตูสีเดียวกับตัวรถนั่นเองคือสีเทาแบบนี้ลูกค้า ภายในของเขาค่ะ เป็นภายในสีดำแบบนี้เลยค่ะหรูหรามากๆเลยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้ค่ะ เป็น เดินด้ายสีขาวเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ปรับได้ลูกค้าปรับได้ 12 นะคะทิศทางเลยนะคะสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับเนาะเดี๋ยวเรามาดูตรงกระจกกันบ้างนะคะ กระจกจะเป็นกระจกแบบออโต้นะคะ2บานแบบนี้เลยค่ะ central lock มีมาให้แล้วเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ลูกค้ามีเบรกโฮให้ แล้วก็กันลื่นไถลกันลื่นสะบัดมีมาให้เช่นกันค่ะ ตัวประตูของเขาขออภัยค่ะ ตัวพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction เนาะด้านบนมีเป็นตัว นี่นะคะตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะแล้วก็ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคือตัวนี้คือหรูหรามากๆเลยจริงๆนะคะทางด้านตัวหน้าจอเขาจะเป็นดิจิตอลหมดเลยนะคะตัวเรือนไมล์อยู่ที่ 51,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะรับมาจากมือเจ้าของเก่ากันแบบนี้เลยนะคะทางด้านหน้าจอนะคะทัชสกรีนให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์ของเขาค่ะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะแล้วก็เพิ่มมาเป็นตัว ลูกค้ามี push start ให้แล้วนะสำหรับตัว Staria แล้วก็ตัว เบรกของเขานะคะตัวเกียร์ของเขาคือเป็น ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าของตัวรถนะคะก็เป็นสีดำนะคะแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะทางด้านหลังห้องโดยสารตัวนี้ที่จะเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะประตูนะลูกค้าสไลด์อัตโนมัติซ้ายขวาแบบนี้นะคะไฟฟ้าคือทั้งสองด้านเลยนะคะนี่นะคะคันนี้เป็นรถ11ที่นั่งนะคะที่ราคาคือ เหมาะมากๆนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะแล้วก็ตัวด้านหลังของเขานะคะมีหน้าจอมาแบบนี้นะคะออกศูนย์ออกโรงงานสามารถเปิดดูหนังกันได้เนาะเวลาเดินทางไกลๆนะคะและที่สำคัญตัวแอร์ของเขาตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วเช่นกันนะคะคือหรูหราสมกับตัวราคารถมากๆนะคะนี่นะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทางด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างค่ะด้านหลังของตัวรถนะคะขออภัยค่ะตัวนี้ ไฟด้านหลังของเขาคือยาวนะคะมากๆเลยเป็นไฟ LED แบบนี้คือสังเกตได้ง่ายมากเนาะเวลาเดินทางนะรับรองว่าไม่ชนแน่นอนนะคะคันหลังแล้วก็มีกล้องหลังมาให้นะคะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีก4ตัวด้วยกันค่ะและที่สำคัญประตูหลังเปิดไฟฟ้าค่ะลูกค้าคือ สะดวกสบายมากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับตัว HYUNDAI H1 Staria คันนี้นะคะลูกค้า และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะตัวเบาะของเขาสามารถพับเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้ได้เลยนะคะเวลาลูกค้าที่เป็นสายแคมปิ้งเนี่ยคือถูกใจแน่นอนนะคะมีพื้นที่กันเยอะมากๆในการวางสัมภาระค่ะและที่สำคัญทั้งสองด้านของตัวรถแบบนี้ค่ะ นี่นะคะมีที่ชาร์จแบตให้รอบคันเลยก็ว่าได้นะคะรวมไปถึงตรงกระจกมีม่านบังแดดให้ทุกบานกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางหรือว่าชอบนอนในรถนี่น่าจะถูกใจกันมากๆนะคะสำหรับตัว HYUNDAI Staria คันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวรถคือดีไซน์มาหรูหรามากๆลูกค้าแล้วก็คือใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะตัวประตูค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆเลยทีเดียวนะคะนี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะรถคือสภาพเดิมๆที่รับมาจากมือเจ้าของเก่ากันเมื่อเช้าเลยนะคะแล้วก็ชอบแม็กของเขามากๆเลยนะคะเป็นดาวแบบนี้คือสวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาสำหรับตัว HYUNDAI H1 อยู่หรือว่าดูเป็นรถตู้อยู่นะคะลูกค้าหยกแนะนำเลยนะสำหรับคันนี้ตัว ได้เป็นรถ 11 ที่นั่งแต่ว่าราคาคือไม่แรงเลยนะคะ ก็ติดต่อเซลล์หยกเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ ยังไงนะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว HYUNDAI H1 คันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ